อยากจะหนุ่มขึ้น ดูดีขึ้น ทำงานในวงการก็ต้องดูสดใสเปล่งปลั่ง หน้าได้รูปก็เลยตั้งใจจะมาทำ Ulthera ครับ สวัสดีครับต๊ะ วริษฐ์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ HERTITUDE Clinic นะครับ ก็วันนี้อยากจะหนุ่มขึ้น ดูดีขึ้นด้วยอายุที่มากขึ้น ทำงานในวงการก็ต้องดูสดใสเปล่งปลั่ง หน้าได้รูปใช่ไหมครับ ก็เลยตั้งใจจะมาทำ Ulthera ครับ แล้วก็ก่อนจะทำเนี่ยก็ต้อง consult คุณหมอก่อนใช่ไหมครับ ว่าคุณหมออยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะหลังจากทำ Ulthera นะครับ ตอนแรกยังไม่ทำเนี่ยย้วยเชียวครับ พอทำแล้วนี่คมกริบปึ้มแน่ ผมมันเนี่ยเตรียมใจมามากเลยว่าแบบมันต้องเจ็บแน่ๆ ปรากฏว่าโอ้โหนอนชิลเลยครับ ไม่เจ็บเลย ผมบอกเลยเลยว่าถ้าผมทำได้นะ คนทั้งโลกทำได้ ผมนี่ขี้กลัวสุดๆแล้วฮะ ก็ยังไงเรียนเชิญนะครับ มาลองทำที่ HERTITUDE สาขาเลียบทางด่วนนะครับ